สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักช่องสวนรับตะวันพันไม้ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่เต่ากลับมาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานพอสมควรไปไหนหรือเปล่า มีคนทักมาถามว่าแม่เต่าหยุดขายบอนหรือยังหยุดทำสวนบอนหรือยังว่างั้นยังทำอยู่ แต่พักเอาไว้ชั่วคราว เพราะว่าช่วงนี้หน้านาแม่เต่าไปทำนานะคะทั้งนา
มาดูกันต่อนะคะ
ทั้งนาโยนนาดำ
ตอนนี้เลย
แล้วตอนนี้ก็ต่อสู้กับหอยเชอรี่อยู่นะคะ
สะดวกสบาย เพราะว่าเรามีแผ่นตรงนี้รองอยู่
ไปจัดการเรื่องหอยเชอรี่ในนาข้าวทำให้แต่ละวันนี้ไม่มีว่างเลยดูสิ
แบบนี้เลย ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ
แม่เต่าดำหมดแล้ว
แล้วก็เอาไปเป็นแผ่นๆแบบนี้เลย
ดำหมดเลยนะคะ กลับมาหาสวนบอนอีกยังคิดถึงทุกท่านทุกคนลืมแม่เต่าหรือยังคะ
นี่ค่ะด้าน โยนเขาก็จะจับโยนจับโยน
กลับมาหาแม่เต่าหน่อยนะ อย่าทิ้งกันนะ วันนี้มา แม้มีไม่เยอะแต่ก็มาเพราะความคิดถึงนะคะ ท่านจะได้ไม่ลืมแม่เต่าเนาะอย่าเพิ่งลืมกันนะ วันนี้มีอะไรบ้างเข้ามานะคะ ก็มีมีหลายๆท่านที่แม่เต่ายังติดหนี้อยู่ก็รอให้เขาสวยงามนะตอนนี้ก็ยังไม่สวยก็อยากจะรอให้สวยก่อนที่จะส่งให้ นะก็ก็รอเนาะแต่ว่าในส่วนที่จะเอามาแบ่งปันได้ในวันนี้ก็ไปคัดหาท่ามกลางสายฝน นะฝนก็กำลังตกหนักก็เลยได้มานิดเดียวไม่เยอะเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเอาเท่านี้ไปก่อน นะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ อ่า เพชรบุผาค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะคะแม่เต่าเอามาในวันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยแล้วก็ค่าส่งห้าสิบบาทเหมาเหมานะคะ ทุกต้นหนึ่งร้อยบาทค่ะ เพชรบุผานี่ด่างมาแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าได้ได้ด่างระดับนี้แล้วนะลูกออกมาสวยแน่นอน แล้วก็มีโอกาสที่จะสวยมากด้วย ค่ะเพชรบุผานี่มีอยู่ อ่ะเอามาให้ครบเนาะ มีอีกค่ะ เป็นไม้หน่อนะคะ เป็นไม้หน่อ นี่ก็ด่างค่ะ นี่ก็เพชรบุผา โอเค มีสองต้นนะคะ ไม้หน่อนี่รากทะลุแล้ว แข็งแรงแล้วนะคะ เพชรบุผาสองต้น แล้วก็ เบญจรงค์น้ำทอง โอ้โห เหลือไม่เยอะ เบญจรงค์น้ำทองนี่ก็สวยมาแล้วนะคะ อ่า สวยมาแล้วนี่ นะ เป็นไม้หน่อเช่นกัน หนึ่งร้อยบาท ค่าส่งห้าสิบบาทเหมาเหมานะคะ อ้าว มีอะไรอีก อ้าว สีเหลืองหน่อย สุรีฉาน สุรีฉาน นี่ก็เป็นหน่อเช่นกันนะคะ นี่ก็เป็นหน่อ เนี่ย มีตำหนิอยู่นิดนึงนะ ตำหนิอยู่นิดเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เนาะ เพราะว่ายอดเขาขึ้นมาสวยทั้งสองใบเลย สุรีฉาน แก้วมรกต เนี่ยสี เริ่มที่จะกัดสีมาแล้วนะคะ เขาจะกัดสีเป็นสีขาว ถ้าเอาไปเลี้ยงข้างนอกตู้โดนแดด เขาจะโดนใต้สแลนนะ ใต้สแลนเจ็ดสิบ นอกตู้ก็ได้ สีเขาจะเป็นสีขาวค่ะ แก้วมรกตนะคะ หนึ่งร้อยค่ะ เป็นดงมาเลยนะคะ กำลังจะกัดสี สาวเมืองสิงห์ค่ะ ท่านไหนที่ชอบฟอร์มกอ อันนี้มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้นนะคะ อยู่ในนี้ห้าต้นค่ะ เป็นหัวใหญ่เลยแหละนี่ สาวเมืองสิงห์นะคะ เดี๋ยวจะกัดสีทั้งสีชมพู สีขาว สีแดง สีเขียวอ่อนเขียวแก่ก็สวยมากค่ะ ต้นนี้ก็สวย อันนี้มีชื่อว่า ปลายฝน ปลายฝนลำต้นแข็งแรง แล้วก็เป็นบอนทรงใบใหญ่หน่อย แล้วก็ทรงสูงหน่อย แต่ว่าแข็งแรงนะคะ ชื่อว่าปลายฝน อันนี้สวยแบบไม่รู้ชื่อ ไม่ต้องไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรค่ะ นะ สวยมาก สวยหวาน อ้าว ใครที่ชอบแบบสวยแบบไม่ ไม่ต้องคิดมากเรื่องชื่อก็ต้นนี้เลยนะคะ สวยหวานจับใจ สองต้นนี้ ใครที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ มีไหมคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ สองต้นนี้ค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยค่าส่งห้าสิบบาทเหมาเหมาเช่นกัน อ้าวใบกลมมาอีก แต่ลักษณะใบคนละอย่าง อันนี้มีชื่อว่าเมืองเพชรนะ เพื่อนๆเขาไม่ต่อส่งออกไปหลายต้นก่อนหน้านี้ เนี่ยเขาโตขึ้นมาใหม่นะคะ มีชื่อว่าเมืองเพชรค่ะ ใบกลมแล้วก็เขียวแบบนี้เลยนะคะ โตมาเขาก็จะลักษณะแบบนี้ แต่สีขาวอาจจะเยอะขึ้นนะ ต้นไม่สูง อันนี้ก็ อะไรนะ อืม โอ้ย จำคิดชื่อไม่ออก เดี๋ยวเอาไว้ก่อน คิดชื่อไม่ออก ลืม อันนี้ แก้วมังกร แก้วมังกร มีสองต้นนะคะ แก้วมังกรสวยนะคะ แก้วมังกรนี่ก็เป็นไม้ที่สวยใบใหญ่นะคะ ลำต้นแข็งแรง นี่มีอยู่สองต้นสวยทั้งสองเลยนะคะ แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกร สีเริ่มมาแล้วนี่ กัดสีเขาจะสวยมาก ศิลานักปราชญ์ ด่างนะนี่ด่างนะ แผงหรือเปล่าไม่รู้ แต่สวย แต่ก็ชื่อศิลานักปราชญ์นะคะ มีแถบเป็นเหลืองๆมาด้วย เนาะ น่าจะแผงเนาะ ศิลานักปราชญ์ สวยค่ะ เอาลืมแล้วนี่ ต้นนี้ยังมีเหลืออยู่ตรงนี้ เมืองเพชรค่ะ เห็นไหมคะ ต้นนี้อวบอ้วนนะคะ เมืองเพชร จะอ้วนจะผอมก็หนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าความสวยไม่ได้ลดหย่อนไปกว่ากัน เลี้ยงโตแน่นอน เอาไว้นี่ อันนี้ โอ้ แบบส้มมาเลย ใครสายส้มคะ ส้มอมแดง ดวงเศรษฐีค่ะ ดวงเศรษฐี รับต้นนี้ไปดวงเศรษฐีมาแน่นอน นะ เหลือแค่ต้นเดียวนี้นะ ต้นสุดท้ายที่จะได้ในล็อตนี้ ค่ะ โอเคนะ เอาอีกต้น ด่างเกยชัย ด่างเกยชัย อันนี้ก็เป็นไม้ที่สวยมากพอโตมานะคะ เขาจะเข้มๆ สวยแบบเข้มนะคะ เนี่ยเห็นไหม ขนาดเขายังเด็กๆ ความสวยเขาก็มาแล้ว ด่างเกยชัย อันนี้เป็นไม้ผ่านะคะ อันนี้เป็นไม้ผ่าแต่ก็อายุมากแล้ว ไม้ผ่าที่อายุมากแล้วนะคะ ชื่อว่าด่างเกยชัย อ๋อ ต้นนี้ เห็นไหม วางเอาไว้มันก็มาคิดออก นายทองเหม็นค่ะ นายทองเหม็น เหลืออยู่แค่นี้แหละ นะมีต้นนี้ไม่มีให้เปลี่ยนไม่มีให้เลือกด้วย เพราะว่าคนชอบมากส่งออกไปอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆอ้าว ดูจบรีบตัดสินใจติดต่อมาโทรมานะคะ ใครโทรมาก่อนไลน์มาก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลย เพราะว่าแม่เต่าไม่ค่อยได้ผ่า เอ้ยไม่ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยแหละ คือไม่ได้ผ่าเลยบอนช่วงนี้นะคะ จะรอแต่เฉพาะส่วนที่แยกหน่อเท่านั้น เออ มันก็จะได้จะได้รอนะ ก็มีหลายๆท่านที่รออยู่ณขณะนี้ ที่แม่เต่าปล่อยไปก่อนหน้านี้นะก็มีหลายๆต้นที่ให้รอนะคะ แต่ว่าอันนี้คือไม่ต้องรอ ติดต่อมาทักมา เราก็จะตกลงว่าจะให้แพ็คส่งวันไหนวันไหน ซึ่งก็นิยมที่จะส่งไปรษณีย์ ยกเว้นว่าท่านที่บอกว่าปัญหา กับไปรษณีย์มีปัญหาก็แจ้งมาได้ว่าให้ส่งเอกชนแม่เต่าก็ทำให้นะคะ ก็เข้าปีที่เท่าไหร่แล้วคะหกสี่หกห้าหกหกสองปีกว่าแล้วที่แม่เต่าอยู่กับบอนเนาะก็ได้พิสูจน์ให้ท่านได้เห็นว่าแม่เต่าก็อยู่กับบอนด้วยความรักจริงๆนะคะ แล้วก็เป็น เป็นอาชีพเสริมให้กับผู้สูงอายุอย่างแม่เต่านะคะ ไม่ได้ หนีไปไหน เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรถ้ารับไปแล้วมีปัญหาก็ขอแต่ให้ติดต่อมานะ ขอเพียงให้ติดต่อมายินดีนะ ยินดีที่จะ พูดจะคุยกัน ชดเชยกันเนาะไม่ต้องห่วงเพราะว่าบอนทั้งหมดแม่เต่าไม่ได้ไปซื้อมาจากไหนนะคะ เพราะจากมือเรานะได้กี่ต้นกี่ต้นก็เป็นของเราที่เพาะออกมา เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าจะกลัวขาดทุนหรือว่าอะไร แบ่งปันไปในราคาที่อยู่กันได้ทั้งสองฝ่าย ทั้งท่านที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ทั้งแม่เต่าที่ส่งไปก็ไม่ขาดทุนนะคะถือว่าเราเพาะได้เองแบ่งปันกันไป ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ หวังว่าคงจะยังไม่ลืมแม่เต่านะคะ ดูแล้วรักต้นไหนชอบต้นไหนติดต่อมาเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เต่าเพิ่มด้วยนะคะ ยังอยู่กันไปอีกนานค่ะ สวัสดีค่ะ